สวัสดี FC ช่อง 95 รดามณีพารวยสายมูสายบุญทุกท่านวันนี้เป็นวันดีวันศุกร์เป็นวันฟ้าเปิดวันอาทิตย์บดีวันชัยมงคล ของเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนเลยนะจ๊ะอย่าลืมสายมูทุกท่านจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรมนะคะ ขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภนะจ๊ะเหมือนเดิมตั้งนะโม3จบเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราที่เปลี่ยนมาทุกชื่อจนถึงชื่อปัจจุบันที่เราใช้ชื่ออะไรนะจ๊ะแล้วก็ขอไปเลยนะจ๊ะขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางการเงินอย่าได้ติดขัดโชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะจ๊ะขอให้ท่านยกโทษอโหสิกรรมให้เราหลังจากนั้นตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวคำว่าประโตเมตังปะราชีวินังสุขจุติจิตตะเมตะนิพพนังสุขโตจุติ3จบนะจ๊ะเราก็กรวดน้ำไปด้วยให้เจ้ากรรมนายเวรของเราท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้รวย